สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ผมก็มี ไอ ดี ที่มี กีตาร์สีทองหรือแท้ชาวร็อกมารีวิวกันสักทีนะ ก็นี่เลยของน้องน้ำหวานเขาเปิดไปร้อยทีนะ สีทองมาทันที โอเคนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจับมารีวิวให้ดูเลยแล้วกันใน คลิปนี้นะเพื่อนนะ อ่ะ ขออนุญาตสร้างห้องเหมือนเดิมสไตล์ผมนะ ห้าดาวหลอก ห้าดาวแท้นะ แต่ เชื่อ มันไม่ได้ห้าดาวจริงอะนะ มันไม่ได้ห้าดาวจริงเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห มา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อน มาลองไปขุดกันดูนะ แต่ความสวยนะ ผมบอกเลยผมให้เต็มเกินร้อยอะ ถ้าเต็มร้อยผมให้เกินอะ ผมบอกเลย ดูกันนะครับ เผื่อใครๆยังแบบ ต้องการที่จะจะตัดสินใจว่า เอ้ย เอาดีไม่เอาดีนะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มี เขาเรียกอะไร ยังไม่มีอาวุธทองที่เป็น สองสี่เจ็ด นะ ผมแนะนำให้เอานะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันใช้โดแค่ไม่ประมาณ สัก เก้าหมื่น โดอะ เก้าหมื่น โดเพื่อนๆได้มีอาวุธทอง สองสี่เจ็ด ใช้แล้วอะ ถูกดีนะ อ่ะ มาดูความสวย นี่ ตัวโน้ตมันออกจากปลายกีตาร์เลยนะ นี่ โอ้โห แล้วตอนลงพื้นนี่คือแบบสวยมาก เอฟเฟกต์มัน เป็นตัวโน้ตฟุ้งกระจายเพื่อนๆนะ นั่นคือยิงแบบขุดนะ แต่ถามว่าเราขุดแบบนี้มันลึกไหม ถ้าไม่โดนปลวกขุดมันโคตรลึกเลย อ่ะ เรายิงแบบนี้ละหนึ่งหนึ่งออกมันยังไง ก็เป็นตัวโน้ตนะ เนี่ยสังเกตตอนลงพื้นนะเพื่อนๆนะ โคตรสวยเลยนะ เนี่ย เป็นตัวโน้ตลอยขึ้นมา โอ้โห ผมถึงบอกไง ถ้าความสวยเต็มร้อยผมให้พันเลย ผมให้พันเลยจริงๆนะเพื่อนๆนะ ผมให้พันจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ดูท่าไหนอีก จัดเต็ม ลองจัดเต็มดู จะเป็นลูกอะไรเอ่ย ก็เป็นตัวโน้ตสีสีนะ นี่ โอ้โห โคตรสวยว่ะ นะ แบบโคตรสวยจริงนะ ผมยอมรับว่ามันสวยมากๆอ่ะ เป็นอาวุธที่แบบ อือหือ สวยสุดๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาพาวกันก่อนไหม เดี๋ยวขอพาวก่อนนะ เอาแบบสามนัดแล้วกัน มาเพื่อนนะ เรามาชมความสวยงามนะครับ นี่ โอ้โห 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 อย่างสวยนะ ผมพูดเลยว่าอย่างสวย สวยจริงๆ นะ มา เรามาลองขุดแบบโดนคนดูนะ พื้นตรงนั้นตื้นมากเลย โอ้โห ลมมันแรงอ่ะ เอาไงดีเนี่ย ลองดูแล้วกัน เอิบ เกือบลง เพราะว่ามันโดนคนไม่เต็ม เดี๋ยวต้องเอาใหม่ เดี๋ยวต้องเอาใหม่นะ ขอพื้นที่เอาใหม่ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ มาครับเพื่อนนะ ขุดแบบโดนตัวคนนะ ลมถือว่าไม่เยอะมากกำลังดี มาลุ้นกัน นี่ ลงไหม เกือบจะลงนะ แต่ถ้าแบบโดนตัวคนไม่เต็มนะ ผมว่าโอ้โห ลึกน่าดูนะ มันอาจจะต้องมีเทคนิคการขุดกันนิดนึง เดี๋ยวขอลองใหม่อีกรอบนะ เดี๋ยวขอลองขุดใหม่อีกรอบ ขุดแบบตั้งใจกะจะเอาลงเลยอะนะ ว่ามันต้องขุดยังไง นะ น่าจะประมาณนี้แหละมั้งเพื่อนเนี่ย แบบกะตั้งใจเอาลงนะ ลงไปพร้อมกันหรือเปล่า ลุ้น หนึ่ง สอง โอเค เราลงคนเดียว เขาไม่ลง <laughs> โอเคเพื่อนนะ ก็ในคลิปนี้นะ ความสวยผมบอกเลยผมจัดให้เต็มเหนียวเลยนะ เกินร้อยแล้วดูดิ ยิ่งถ้าบวกสิบห้ายิ่งสวยนะ เนี่ยบวกสิบสี่นะเพื่อนนะ ก็คือความสวยมาเต็มอะนะครับ ทั้งเอฟเฟกต์นะครับ ทั้งเอฟเฟกต์ต่างๆ แต่ขอตินิดนึง เรื่องเสียงเอฟเฟกต์นะ มันไปคล้ายลำตู้ลำโพงนะครับ เข้าใจว่ามันคืออาวุธที่ชนิดคล้ายๆกันนะ แต่มันน่าจะทำแบบเป็นเสียงกีตาร์เลยก็ได้นะเพื่อนนะ แบบปิ้ววิวอะไรก็ว่ากันไปนะ อ่ะนะ ผมว่ามันจะดูดีกว่านี้อีก ถามว่าอาวุธนี้เหมาะกับยังไง เหมาะกับใครนะ เหมาะกับสำหรับคนที่ยังไม่มีอาวุธทอง ยังไม่มีอาวุธสองสี่เจ็ด เพราะว่าการันตีกิจกรรมนี้นะเพื่อนนะ ประมาณ เก้าหมื่น โด confirm เลย เก้าหมื่น โดเนี่ย เพื่อนๆได้มี สองสี่เจ็ด ใช้แน่นอนด้วยการแลกแต้ม สี่หมื่น แต้มนะ ผมเล่นให้ดูแล้วคลิปที่ก่อนหน้านี้นะเพื่อนนะ ก็ลองไปเล่นตามกันดู ขอให้เฮง ขอให้ปังๆแล้วกันนะ ส่วนเนี่ย ไอ ดี นี้โอ้โห น้องเขาเปิด น้องเขาเปิดร้อยทีอ่ะ เออ ได้ปุ๊บแคปมาให้ผมเลยนะ เนี่ย เปิดร้อยทีได้เลย ได้สองสี่สอง เพราะว่า ไอ ดี น้องเขายังไม่มีทองเลยสักอัน นี่คือชิ้นแรกนะครับ ก็ทำให้คนมีกำลังใจเล่นขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะเพื่อนนะ ก็ลองไปดูนะครับ ส่วน status นะครับ เน้นไปที่ค่า dex นะครับ แล้วก็ลองด้วยค่า luck แล้วก็เนี่ยครับ ค่าป้องกันนะ คือง่ายๆ มัน มันน่าจะขุดได้ดีกว่านี้ หรือถ้าใครเล่นขุดเซียนๆ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ สายขุดมี turn ก่อนนะ ได้ dex เยอะ มี turn ก่อนได้ขุดแบบเนี้ย ก็ลองไปเล่นกันดูเพื่อนๆนะ ก็สรุปตามนี้แล้วกัน ความสวยเกินร้อยนะครับ ส่วนการขุดผมให้ถ้าเต็มร้อยนะ ผมให้แค่เจ็ดสิบแล้วกันนะครับนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ห้าดาวจริง ผมให้สูงสุดเลยสี่ดาวนะ ประมาณนี้เพื่อนๆนะ แบบเอาแบบไม่น่าเกลียดเกินไปนะ ผมว่าสี่ดาวแล้วกันนะครับ โอเค ก็ลองไปสุ่มดูไปเล่นกันดูนะเพื่อนๆนะ คลิปนี้อาจจะรีวิวแบบสั้นๆแล้วกัน เพราะว่าอยากให้เห็นแล้วกันอาวุธใหม่นะครับนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ